เอาเอาเอาหนีดูครับคนครับเด็กเคียนะครับ เด็กคนนี้เอ่อไปดูดม้ามานะครับ ดูจากขุมตานะครับ
มึงนั่นแหละ
ดมกาวนี่เลยนะครับ ดมกาว
มาปื้มดูดหี
เด็กน้อยดมกาวนะครับ
เหม็น
นี่ครับ เด็กน้อยดมกาวครับ
เหม็น
เข้าป่าเลยครับลายหนึ่งนะครับ เด็กน้อยดมกาวนะครับตำรวจนะครับ เด็กน้อยดมกาวนะครับ
แม่งยังวัดโคกจะโห ผมมาเสียงที่เดอะแฟตตอนนั้นจี๊ดขึ้นมา
เดอะแฟต
เดอะแฟตวิ่งทะลุตาผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้อื่นกู ไอ้อื่นกู
เฮ้ย
กูเป็นญาติจะสู้
มึงเลยเป็นตะยานกูมึง เนี่ยพอคนลุกหมดเลย
เขาไม่ว่ากูแบบว่าอะไรได้หนี
<laughs>
แต่ว่าบอกความจริงไปเขียนเลย
แต่เดียววะล่ะ
อ้าวงงสิ
เอามาเว้ย
ก็เลย
มาเด้ ไอ้
นี่